สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดาม คือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มา เอาลงตองวดให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเลขมีที่มา ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะเนาะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์ยังรอคอยของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เรามาไปติดตามชมพร้อมๆกันว่าเลขมีที่มาจะให้ตัวไหน ในวันที่หนึ่งวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะคะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านปะเราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา โอ้ย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงโอ้ยบ่บาดนี่ ได้ยินเสียงโอ้ยบ่พ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาเนาะ ที่ไม่เข้าไม่ปังไม่ผ่านเลย รุดแบบกระจุยพ่อแม่พี่น้องรุดแบบบ่สั่งบ่ล่ากันเลยเนาะค่ะเนาะ เจ็บหนักบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ็บหนักกะพักคือเก่าล่ะ พักมื้อนี้ล่ะค่ะ พรุ่งนี้เอาใหม่เนาะ เพราะว่าคนเราจะรวยพร้อมกันเป็นไปบ่ได้อีหลีพ่อแม่พี่น้อง มาดามว่าเฮามารวยไปนำกันพะนะ มาดามก็อยากรวยนำเพิ่นซะแล้ว ยามงวดเพิ่นเข้าบ่เอาเด้พ่อแม่พี่น้องมาดามก็ได้เนาะ แม่นบ่ ยามงวดเพิ่นเข้าบ่เอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดที่เข้าไม่เห็น งวดที่เห็นแล้วไม่เข้าวันตัวนี้เนาะ เจ็บหนักคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บบ่มีหมองไว้คือกัน บ่ได้เจ็บแต่พ่อแม่พี่น้องเด้อ ผู้นั่งเว้าอยู่นี่ก็ตามกันไปเป็นละหูดละหุยคือกันพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดหลาบอยู่บ่ มีผู้ใดเข็ดบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาดามว่ามาดามบ่เข็ดบ่หลาบเด้พ่อแม่พี่น้อง เอา หลาบได้จังใดเนาะ ของมันมักแหม เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่กะเบิ่งของเพิ่นดูล่ะ เข้าไปสี่งวดติดๆเนาะ ตั้งแต่สองเก้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับ แล้วก็มาหกสองตรงๆแบบบ่ต้องกลับตัวเน้นตัวจอเนาะ แล้วก็มา สองศูนย์ศูนย์สองเข้าบนล่างอีกแหมเนาะ แล้วก็ยังมาต่ออีกหนึ่งหาเนาะ แต่ว่าผู้ใดได้มาก่อนดีใจนำอยู่เด้อบ่เปลียงงบประมาณหลายปานใดเนาะถือว่ายังโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นได้มาก่อนแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาเห็นงวดที่ผ่านมาโอ้ยกราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลุดแบบบ่มีเงื่อนไขหลุดแบบกระจุยหลุดแบบกระจายเลย แต่ก็บ่บ่เข็ดบ่หลาบคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องไปต่อคือเก่าเนาะว่าบ่ปาดบ่ไปต่อจังใดประวัติเพิ่นก็ดีคือหยังนี่เนาะ จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณคือเก่าละเลขมีที่มาบ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าโอ้ยมาดามสิเอาอยู่บ่มาหลุดเป็นตาอยากอายแท้ว่าซั่นอายจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าดีมากกันตลอดเนาะนี่ประวัติเพิ่นเดือน เดือนแปดแล้วเด้เดือนเก้า ประวัติเดือนดีคือหยังนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เดือนแปดแล้วก็เดือนเก้าแล้วก็มาเดือนสิบเบิ่งได้เป็นหยังประวัติเพิ่นแหมเนาะ บ่อายดอกมาดามว่าเอาคือเก่าหั่นล่ะค่ะซั่นโอ้ยเฮ็ดให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นเสียกำลังใจว่าซั่น ก็อยากอายเพิ่นอยู่เด้ว่าซั่นเอาอายจังได๋เพิ่งหลุดงวดเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่งหลุดแบบกระจุยแบบ แต่ว่าของเพิ่นหลุดแบบนี้ล่ะหลุดเป็นตาตกใจเนาะยิ่งแต่งวดนี้ก็หลุดแบบบ่มาจักโตเลยพ่อแม่พี่น้อง เอา งวดนี้บ่แน่ เพิ่นให้มาแล้วนี่ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นนี่เจ็ดกับเก้าบัดนี้งวดนี้บ่แน่ เพราะว่า บางท่านบางคนก็สิว่าโอ้ยหลุดแล้วบ่เบิ่งดอกบัดสิว่านี่ล่ะเพิ่นว่าบ่รวยพร้อมกันเด้อคนเฮารวยพร้อมกันบ่ได้มันสิบ่มีหม้องอยู่ รถก็สิอังเฮียน เฮียนใกล้กันก็สิบ่มีหม้องจอดรถก็สิเถียงกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่นบ่ อีหลีนั่นแล้วกันคันรวยแล้วก็จะสิอยากซื้อรถใหม่แน่ซื้อบ้านใหม่แน่ซั่นแล้วเนาะปลูกเฮียนปลูกบ้านได้รถได้ลาก็สิ คนข้างเคียงคนหัวติดกันก็สิมีปัญหาอยู่ซั่นแล้วเนาะ แต่บัดสิว่าอย่ามาจอดใกล้เฮียนข่อยเด้อเตียหน้าบ้านข่อยเด้อทางเข้าทางออกบัดสิว่าซั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิผิดกันเพิ่นเลยว่าบ่ให้รวยพร้อมกัน <laughs> อันนี้เป็นความคิดของมาดามซื่อดอกเว้าเล่าสู่กันฟังบ่มีแนวสิเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาดามก็อยากรวยนำหมู่มาดามก็จัดหนักคือกันปาดติโท ปาดเฮ็ดกันคักโพดเด้อเนาะคันละบ่มาจักโตมาจักโตก็สิบ่เสียใจแฮงดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นนำมาดามนี่บ่พ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เป็นนำมาดามนี่บ่พาหมู่แปรอยู่นี่เนาะอ้าวหำฮ้อนไปพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดก็ตามคือเก่าละเนาะ คนมันมักไปทางนี้แล้วเอาผู้ใดมักไปในทางเดียวกันยกมือขึ้นสิถอยอยู่บ่ ถอยอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง ถอยบ่ได้เด้ลงทุนไปหลายแล้วเนาะ ต่อไปคือเก่าแล้วบ่ได้ดอกถอยจังใดหมู่เพิ่นสิรวยก่อน <laughs> หมู่เพิ่นสิรวยก่อน มาไปนำกันคือเก่าล่ะบ่รวยก็จนก็ยังว่ามีสองอย่างเนาะ เอาแบบใดเฮาเอาทางรวยหรือทางจนจนแล้วเด้ต้องรวยตัวบัดนี้มันมีสองอย่างมีขึ้นแล้วมีลงเนาะ คำว่ารวยแล้วก็จนจนแล้วก็ต้องรวยแม่พ่อแม่พี่น้องว่าบ่งวดที่ผ่านมาจนแล้วเด้ งวดนี้เฮาก็ต้องรวยตัวเนาะแม่นบ่เอ้าเว้าหลายอยู่จักหน่อยก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเพิ่นเนาะ อุกอังทางเทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุกในพระทัย แต่ก็ให้กำลังใจกันยักใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาคือเก่าล่ะค่ะ จมซื่อๆเด้อค่ะจมซื่อๆจมก็ซื้อคือเก่าจมกับไปคือเก่า ลาบบ่ได้ดอกแนวมัก มักก็แนวอื่นพุ่นเด้นี่แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่า มักก็แนวอื่นแต่คนข้างๆเว้าเสียงดังก็สั่งเด้แม่นบ่ <laughs> คันเว้าเรื่องตัวเลขนี่ปฏิโทเนาะหูสั่นซองล่องพุ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เอา นี่จะเป็นของเลขมีที่มาคันผู้ใดยังบ่ขะเข็ดบ่หลาบมาไปนำกันเอาคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้มาในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดกับเก้าตัวรูดนะคะ สองตัวหกหางเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสี่หางก็จะมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ด ห้านะคะ เอาเพิ่นคือบ่เอาเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาเจ็ดเจ็ดห้ามาสงสัยเพิ่นเน้นตัวนี้เด้อ สงสัยเพิ่นเน้นเจ็ดห้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เน้นแล้วล่ะเนาะเพิ่นเน้นแล้ว สงสัยเพิ่นสิเน้นเพิ่นสิมักเจ็ดห้าหลายอยู่เด้นี่คู่นี่เนาะเอาว่าวิจัยวิจัยวิจัยบ่ได้วิจารณ์เนาะบ่ได้วิจารณ์เด้อค่ะวิจัยเพราะว่าทุกครั้งจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะอันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดห้าอ่ะ อย่าลืมสามตัวติดไว้ห้าแตกคือซองสุวรรณเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณแตกไปแล้วเนาะสามตัวตด อ่ะตัวเน้นตัวเจาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเลขมีที่มา เจ็ดสามเจ็ดห้า เก้าสามเก้าห้าสามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้า เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มักน้ำเพิ่นจักคูบ่ค่ะมีตัวใดที่ถูกหูถูกตาบ่ เป็น <laughs> เป็นตะไปน้ำเพิ่นอีกบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตะไปน้ำเพิ่นอีกบ่ไปคือเก่าล่ะเนาะค่ะ บ่แม่นมัน ไหวหยุดบ่ได้แม่พ่อแม่พี่น้องไปคือเก่าล่ะมักตัวใดพ่อแม่พี่น้อง อัน อย่างบางท่านบางคน เอฟ ซี บอกว่าถ้าตัวไหนชนกับมาดามจะซื้อตัวนั้นล่ะพะนะบ่แม่นไปชนกับมาดามนี่บ่เพิ่นเลยหลุดเนาะ โอ้ยอย่าว่าเถาะ พาข่อยไปนำแหน่ข่อยก็หมดหลาย <laughs> ข่อยมาดามนี่ก็อยากอยากไปนำเพิ่นข่อยก็เอาตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นคือกันแหล้วพ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมา แล้วเอาของเจ้าของพร้อมเนาะกับ โอ้ยลุยปุดจังแจกัน บ่มีคำเว้าแล้วมื้อคืนนี่ก็นอนแต่เว้นพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะ นอนก็บ่หลับดอกว่า ถือก็นอนบ่หลับคันบ่ถือก็นอนบ่หลับคือเก่าอ้าวเล่าสู่กันฟังชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดทุกอย่างเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สนับสนุนให้ปลดหนี้ว่าซั่นแล้วบ่ปลดให้เนาะเลขมีที่มางวดนี้อย่าว่าเด้อต้องไปเด้อค่ะเด้อ อ่ะเจ็ดเซียนดังเข้าไปที่ซองสู่วันแตกสามตัวโต๊ดสองตัวบนลงคลิปให้แล้ว เลขวิ่ง เลขลูด กอดคอกันมาพ่อแม่พี่น้อง ของเขาแตกสุดๆแตกสุดๆแตกไม่มีที่แตกเข้าไปติดตามชมได้ของซองสุวรรณเนาะ เพราะว่าของเขาเคยเดินห้างวดติดๆเลขมีที่มาไปบ่ถึง ทำลายสถิติเพิ่นบ่ได้ซ้ำพ่อแม่พี่น้องของซองสุวรรณเมื่อก่อนแตกเข้าห้างวดติดๆงวดที่หกหลุดแล้วงวดที่เจ็ดเข้า ของซองสุวรรณ แล้วเลขมีที่มาเข้าสี่งวดติด งวดที่ห้าหลุดคือเมื่อวานวันนี้มาไปใหม่วันจันทร์ที่วันจันทร์ที่หนึ่งไปใหม่เนาะแล้วก็เลขล็อกจิกเดินเรื่อยๆเดินเอื่อยๆเดินมาดีเดินตลอด แล้วประวัติดีมากๆถ้าใครต้องการคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ ของเข้าเข้าไปแต่ตัวรวดนะหกเข้าทั้งบนและล่างจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ ให้หกศูนย์ ออกหกสี่สี่หกเนาะค่ะอ่ะ แล้วก็ของ เซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มเพิ่นสิเอาใจทาง เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะทางอุบลเด้อค่ะเด้อเข้าไปหกสองตรงๆทางอุบล เข้าเข้าทางอุบลเพราะว่าเพิ่นเอาสองตัวหน้าเนาะเซียนหนุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี ทางอุบลเป็นจังไดเนาะหมานบ่เนาะถ้าต้องการให้ลงก็คอมเมนต์เข้ามานะของเซียนหนุ่มนะของเขาก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะตัวรูดเนาะค่ะเนาะอ่ะรอติดตามชม แล้วก็แปดเซียนดังเข้าไปที่ของอยอดบุรีรัมย์แตกบนล่าง ตรงๆแบบไม่ต้องกลับคือหนึ่งสี่บนนะคะหกสี่ล่างเข้าตัวกลับ คือว่าปังสุดๆให้มาแค่สี่หางรอนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ให้มา แล้วก็ของ น้องสำลีเข้ามาวางทางช่องได้สองงวดงวดที่สองผ่านซะแล้วเนาะค่ะ สี่หกตรงๆแบบไม่ต้องกลับอยู่ใน แปดเซียนดังเด้อค่ะเด้อ อยู่ในแปดเซียนดังเข้าไปสองเซียนเนาะค่ะแล้วก็ของลุงส่งยังไม่หลุดนะของลุงส่งเข้าไปที่สี่นะคะให้ศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่เด้อค่ะ เกือบแตกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะเป็นแฟนคลับของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้ อ่ะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเลขมีที่มา เพิ่งจะรุดไปงวดเดียวให้อภัยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเลขมีที่มา แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ